ยัง
ไฟต์แรกเป็นไงบ้างครับประสบการณ์
ดีใจมากค่ะหนูตื้นตันมากค่ะแบบว่าแค่ได้มาต่อยก็บุญแล้วอะค่ะแบบว่า
อืม
มันแบบว่ามันบอกไม่ถูกเลยแบบว่าหนูก็ทำอาชีพมีอาชีพหลักนะคะมีอาชีพหลักอาชีพหนึ่งเป็นศิลปินแล้วก็เหมือนแบบจะมาต่อยแบบคือทุกคนก็บอกแล้วว่าจะมาต่อยด้วยอายุเท่านี้เพราะว่าเขาก็ทำกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มันก็เสี่ยงกับอาชีพเราด้วยแต่ว่าเราแบบก็อยากทำแหละก็ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจ
อืม
ทำไมน้องมิลลิถึงอยากชกมวยครับอันนี้
หนูชอบ
ถามตั้งแต่ต้นเลย
หนูชอบกีฬานี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือนจริงๆอะถ้าเริ่มตั้งแต่เริ่มต่อยจริงๆคือ2 ปีที่แล้วตอนเรียนมหาลัยค่ะแล้วก็ชอบ เนี่ยหนูอะชอบดูมวยหญิงมากแล้วก็ MMA อะคือรู้สึกว่าจุดสูงสุดอยู่ตรงนั้นแต่ว่า ดูถ้าจะหาเรียนยากแล้วก็ดูถ้าจะไปถึงได้ยากก็เริ่มจากมวยไทยก่อนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าสุดท้ายว่ารู้มวยในมวยไทยก็ต้องไปใช้อยู่ดี
อืมคือมันยากไหมกว่าจะแบ่งเวลามาซ้อมมวยแล้วก็งานเยอะมากๆแบบนี้
อ๋อยากค่ะ <laughs> ยากมากๆก็ล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นก็ไปซ้อมกับค่ายมวยที่ญี่ปุ่น
โอ้โห โอ้โห
ใช่ก็คือแบบพยายามสุดๆเพราะว่าคือหนูมีพีเรียดอยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วมันต้องสลับไปกับการทำงานด้วยอะไรเงี้ยค่ะเบ็ดเสร็จก็ซ้อมมาก่อนต่อยนี่ก็ประมาณ2 เดือนเต็มๆแต่แบบใน2 เดือนนั้นมันก็มีที่เราต้องแบ่งไปทำงานด้วยไปอะไรด้วยมันก็อาจจะไม่ได้2 เดือนขนาดนั้น
คือต้องใจรักจริงๆถึงจะทำแบบนี้ได้
อ๋อ
อืม
ก็ชอบจริงก็ตั้งแต่ เหมือนแบบว่าตอนที่ไปอยู่แฟร์เทค แบบอยู่แคมป์ที่แฟร์เทคมาอาทิตย์หนึ่งที่พัทยาแล้วก็แบบเขาก็กลัวหนูแบบหนีกลับแต่แบบหนู <laughs> แบบหรือกลัวหนูไม่ค่อยหนูแบบหนูไม่ได้มาลองของอะค่ะหนูไม่ได้มาแบบว่า
อืมอืม
โอ้ยไหนดูดิจะแน่แค่ไหนแต่หนูแบบอยากมาเรียนรู้จริงๆอยากมาแบบลองดูจริงๆเพราะหนูชอบจริงๆอย่างนี้ค่ะมันก็เลยเป็นแบบเป็นแรงกำลังใจในทุกๆวันว่าเออมาเราตั้งใจมาแล้วเรามีเวลาจำกัดเราต้องทำให้เต็มที่
แต่เราไม่เคยชกมาก่อนเลย
ไม่เคยต่อยมาก่อน
ที่โรงเรียนอะไรก็ไม่เคยใช่ไหมครับ หมายถึงว่า
ตบอันนั้นตบค่ะ
เออเดี๋ยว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 
ตบ อ๋อ
ไม่ใช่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 
อ๋อ เออที่ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ค่ะ
ก็แต่ดูบ่อยชอบ
ดูบ่อยค่ะชอบค่ะ
พูดถึงรูปเกมหน่อยครับบนเวทีวันนี้ตลอดยกแรกเลยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เขามาเป่าหุ่นตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยพี่เลี้ยงหนูนะพี่บาสจากโรบโดบอ่ะพี่สแตมแฟร์เทคแล้วก็
อืม
พี่แอมแฟร์เทคนะคะก็ มาเลยขวายาวขวายาวเนี่ยเขาหูมาค่ะก็พยายามเตะให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม อืม
ซึ่งเป็นอาวุธที่เราถนัดที่สุด
ใช่แล้ว
อืม
สำหรับเตะ
เราชนะที่สุดใช่ค่ะ
ยกสองครับเรี่ยวแรงมันลดลงไปไหม
คือพอมันพักต่อยสองพักสองอ่ะตอนนั่งอยู่มุมก็รู้สึกว่ามีแรงทุกยกเลยค่ะแต่พอออกไปแล้วเอาพี่ไอพี่
อืม
เขาอะไรหนูจะเรียกเขาพี่หมาล่าไม่ได้
ว่าจีจีตัว
พี่จีน
จีตัว
ที่ตัว
พี่จีตัวเขาก็พี่จีตัวเขาก็
จีตัวอืม
เขาก็หมัดหนักอะค่ะแบบว่าพอแล้วว่าเราแบบว่ามีแรงเหลือแต่พอออกไปแล้วเขาแบบปั้งเข้าท้องอย่างยกสามอย่างเงี้ยหนูก็
อืม อืมอืม อืม
อู้จุกเข้าคออยู่เหมือนกัน
อืม
รู้สึกจุกได้เลย
อืม
จุกค่ะจุก
แต่ก็ยังกัดฟันเตะ
ค่ะแล้วก็สู้ต่อค่ะ
อืม
แล้วยกสามครับยกสามเรี่ยวแรงก็ยังพอมีเตะได้อยู่
พอมันจุกแล้วหนูว่าจะไปหนูรู้สึกว่ามันหนืดแล้วทุกอย่างพอยกสามมันแบบว่าโอ้อยากเตะแต่เขาก็ขวายาวกันมาแต่หนูว่าเออขวาอยู่นี่อยู่
อืม อืม
<laughs> มันไม่ยาวอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบว่าได้
อืม
ครบ
ประมาณนั้น
ยกเรามั่นใจไหมว่าเราน่าจะชนะได้
อ๋อ มันไม่ได้หวัง
อ่า
อะไรค่ะแบบว่า
อืม
ครับ
โอ้ครบยกเมื่อกี้หนูจะน้ำตาจะไหลแล้วหนู
อืม
ฮ่าอยู่ครบยกเย่แล้วก็พอฟังคะแนนแล้วออกมาสูสีก็ยิ่งดีใจขึ้นไปอีกนี่ค่ะ
ครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแพ้หรือชนะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ว่าพอชกเสร็จแฟนมวยเขาชื่นชมน้องมะลิมากว่าสู้ได้ดีมาก
อืม
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ โอ้ดีใจมากๆค่ะแบบว่าเมื่อกี้เสียโทรมา
อื
เสียโทรมาบอกว่า
ม
เสียบรรจงครับ
เสียบรรจงโทรมาบอกว่าเออถ้ามึงเลิกแรปเมื่อไหร่แล้วมึงก็มาต่อยแฟร์เทคนะ
อืม <laughs>
<laughs> หนูบอกโอ้ย ก็เลยบอกว่าอยากมีบัตรนักมวยค่ะ
อืม
ถ้าต่อยอีกก็ได้เป็นผู้เอกแฟร์เทคไฟอีกครับ
ได้ อืม
ก็ได้ค่ะเรา
เอาอีกครับ
อยากคือจริงๆอยากต่อยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคือกว่าหนูจะยื่นเรื่องเข้าค่ายให้ได้ต่อยในแมตช์เนี้ยก็ต้องยกชักแม่น้ำทั้งห้าแบบ
เออ อยากขึ้น อืม
ยกมาแบบเอางานมาประกอบว่า
อืม
หนูก็เขาเรียกว่าวางแผนเกมกลยุทธ์กับค่ายมาว่าเออทำยังไงให้เราได้ต่อย
ตอนจริงๆอยากต่อยมวย
ครับเพื่ออยาก
อืม
แล้วทำจริงไหม
ต่อย มีเพลงชื่อวันพันอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
ขออนุญาตถามย้อนกลับไปครับพี่แจ็คสันหวังอวยพรอะไรให้เราบ้าง
ค่ะ โอ้เขาพูดเป็น เอาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ก็แปลให้หน่อยครับ
อ๋อแปล
<laughs>
ก็นะก็เขาก็บอกว่าให้แบบให้อ่านเกมคู่ต่อสู้เพราะว่าเขาเคยแข่ง เขาเป็นแบบนักกีฬาโอลิมปิกแบบ
อ๋อเหรอ
ประเทศเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
โอ้
โอ้เขานักกีฬารุ่นใหญ่ตัวจริงอ่ะมันแบบว่าแล้วเขาก็บอกว่าเออเขาอ่ะจะเป็นคนที่ดูแบบว่าศัตรูแบบ
อืม
ทรงเป็นยังไงอ่านพยายามอ่านศัตรูตั้งแต่แบบเห็นหน้าเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่ หนูก็บอกว่าแล้วหนูต้องอ่านยังไงเขาบอก กูไม่รู้กูอ่านได้แล้ว หนูเอามาอ่านให้หน่อยได้ไหม ไม่รู้แล้วหนูเปิดคลิป พี่จีนให้เขาดูด้วย
อืม
แต่เหมือนแบบเขาก็พูดมาแบบว่า แบบเออต้องแบบ <clears throat> ให้มีสติอะไรเงี้ยค่ะใจเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ
พอเป็นครั้งแรกมีช่วงไหนที่รู้สึกกลัวบ้างไหมครับหรือว่าเวลาที่โดนหมัดหรือว่าโดนอะไรแล้วรู้สึกว่าแบบหวั่นๆว่าแบบเออกีฬาชนิดนี้มันรุนแรงกว่าที่คิด
อ๋อ อู้จริงๆชอบความรุนแรงนะคะแต่ว่า
ชอบความรุนแรง
แต่ว่าพอโดนมาแล้วรู้สึกว่าอุ้ย เองนี่ก็นะ <laughs> เองนี่ก็นะตอนเราเขาเตะตูดเราก็อุ้ยตูดก็ยังเอาอย่างเงี้ย <laughs> หนูก็แบบไม่รู้สึกกลัวอะไรค่ะ
อืม
มีเจ็บบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ
ก็ มีตรง นี้แต่อันนี้แบบว่าเจ็บจากซ้อมมาอยู่แล้วมันบวมแต่ว่ามันดีขึ้นแล้วตรงข้อเท้าค่ะ
อืม อืม
เตะพี่แอมมาเลยค่ะหนูแต่พี่แอมไม่เป็นไรหนูเป็น
อ๋อ อืม
แล้วก็เขาเตะหน้าขาหนูตรงนี้ก็ไม่อยู่นิดเดียว
ใจแข็งใจแข็ง อืม อืม
แล้วก็บอกว่าจุกนิดหน่อย
ประสบการณ์ที่ได้ครับจากทั้งการเตรียมตัวมาขึ้นชกจริงแล้วก็ขึ้นชกจริงเนี่ยคิดว่าเราเอาตรงไหนที่เอาไปใช้ในชีวิตการเป็นแรปเปอร์ของเราได้บ้างครับ
อืมโห ยากนะคะก็จริงๆอ้าวพี่สเต็ป
อืม
อ่ะย้อนกลับเลย
อืม
ก็ <laughs> ก็เออหนูรู้สึกว่า มันคือทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองมากๆเลยหนูนับถือตัวเองนะหนูแบบว่าตอนหนูท้อมากๆหนูแบบ หนูขนาดหนูท้ออะหนูยังไม่มีข้อสงสัยเลยอะว่า กลัวตัวเองมาตรงนี้ทำไมวะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูเลือกแล้วพอมันเลือกแล้วแล้วเราได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเราก็อยากทำให้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะคือทุกอย่างคือทำหนูเมื่อตั้งใจจะทำแล้วหนูก็จะทำให้มันสุด
อืม
ทุกเรื่องเลยอันนี้ก็เป็นแบบข้อคิดทุกเรื่องของหนูเลย
ก่อนจะเข้าขึ้นสังเวียนเนี่ยมันยังไงมาตื่นเต้นมากไหม
ตื่นเต้นค่ะเมื่อคืนเราตื่นเต้นกว่าแต่ว่านอนหลับแต่ว่าแบบเมื่อคืนจะหลับแล้วหนูหลับแล้วถ่ายมือถือเลื่อนเจอเดินไปเจอคลิปเขาต่อยมวยโอ้ใจหนูตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเงี้ยหนูแบบ
อืม อืม
ตายแล้วก็เลยแบบ
อืม
กินไอ้เมลาโทนินหลับ
อืม
แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ใจไม่ได้เต้นเท่าเมื่อคืนขนาดนั้นเป็นแบบ
อืม
เออ พยายามไม่ตื่นเต้น
อืม
แต่ว่าถามว่ากังวลไหมก็กังวลเหมือนกันค่ะเหมือนจริงแล้วเข่ามาหนูมาไม่ได้พร้อมขนาดนั้นแบบหนูมีปัญหาที่เข่ามาอยู่แล้วข้างขวาค่ะแต่ว่าวันนี้เข่าขวาไม่เป็นไรเลยเป็นเจ็บขาซ้ายแทนเพิ่มเข้าไปอันนี้
อืม อืม <laughs> อืม
ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าเป็นคนเลือกว่าจะเจอนักมวยที่มีประสบการณ์ไม่ยอมที่จะเจอนักมวยที่เป็นมือใหม่เหมือนกัน เพราะอะไรครับ
มือใหม่น่าจะหายากนะคะ <laughs> แล้วก็
<laughs>
หนูว่าหนูมาเรียนรู้ด้วยอะค่ะแบบว่าหนูก็อยาก
อืม
ได้อะไรจากเขากลับไปแต่จริงแล้ว
อืม
ตอนนั้นหนูไม่ได้ request นะถ้าแบบแบบจะใหม่หรือเก่ามาแต่ว่าหนู
อืมอืม
request ว่าขอชาวต่างชาติ
อ่าอืม
เย้ รอบหน้ามวยรัสเซียเลย
แล้วต่อยเพราะว่าเราอะวางกลยุทธ์เอาไว้ว่าโอ้โหแต่รัสเซียพี่
อืมอืม
ไม่ไหวนะ ฝั่งแดงเดินเข้ามาชีโซ่โซ่เลย หนู อยากต่อยกับชาวต่างชาติเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเวลาแบบพี่แอมพูดพี่สแตมพูด
อืม อืม
เขาจะได้ฟังไม่ออก
อืม
คิดมาดีแล้ว
<laughs>
แล้วเขาก็ฟังไม่ออกจริงใช่
เออ
โดยรวมชกวันนี้
พอใจมากค่ะหนูตื้นตันมากๆแบบ หนูก็ จริงช่วงที่เครียดอะก็ร้องไห้แต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองที่แบบว่า
อืม
เออไม่ต้องทำก็ได้นี่ไอสิ่งที่ทำอยู่อะแต่ว่าก็ตั้งใจว่าจะทำแล้วก็เลยทำเต็มที่แล้วก็เต็มที่มากๆจริงๆเมื่อกี้ก็
อืม
รู้สึกว่า เท่าที่ตั้งใจจะทำมาก็ออกอาวุธครบหมดแล้วค่ะแต่น่าจะออกแต่อาวุธลืมป้องกัน
อืม <laughs>
แต่คู่ชกเขาก็แข่งเหมือนกัน
ดีค่ะใช่เขาแบบเก่ง
คือถ้า คือเขาก็ไม่ได้ใหม่นะเขาประสบการณ์เยอะกว่า
ค่ะ ใช่เขาเคยต่อยมา 3-4ไฟต์และชนะมาก็
อืม อืม
มาอยู่อะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ต่อยเขาแล้วก็ดีใจที่เขายอมมาต่อยกับหนูด้วยเหมือนกัน
อ่า แล้วเหมือน
อยากจะเชิญพี่
<laughs> เหมือนตอนแรกเนี่ยเขาคืออยากจะขอขึ้นชกในกติกามวยไทยอาชีพเลยถูกไหมครับ
ค่ะ อ๋อที่แบบเกินไทยชื่อคือไม่ใส่ป้องกันใช่ใช่หนูตอนแรกหนู
เออเออไม่ใส่เฮดการ์ดเลยอืม
คือตอนแรกหนูไม่ได้เตรียมใจมาใส่แบบ
อ่า
head guard ใส่เครื่องป้องกันอะไรเลย
อืมอืม อืม
แต่เมื่อกี้ถ้าจะโดนจากหมัดเขาก็ ยกสามอาจจะล่วงได้เหมือนกัน ยกสองยกสาม
เธอโทรเธอไม่ร่วงหรอก
เหรอ
อืม
ไม่รู้อาจจะลองไปหน้า
อ่าบัตรนักมวยต้องมา
เฮ้ย
มี episode สองแน่นอน
แล้ว บัตรนักมวยต้องมาแล้ว
<laughs> พี่โดนสองก็จะเหมือนแบบว่าเราได้ทำทั้งทีเนาะก็อยากแบบ
เตรียมเตรียม
อืมให้มันเต็มที่
ลองดูว่าเป็นยังไงหนูแบบไปซ้อมอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้โอ๋หนูกันเลยนะเขาก็แค่ระมัดระวังให้หนูไม่หนีกลับบ้านกับไม่ป่วยแค่นั้น
อืม อืม เพราะพี่ดูจากในซีรีส์นี่ร้องไห้เลยเพราะว่านอนไม่หลับตี
อันนี้ของจริง
ค่ะ
สามนอนไม่หลับอืม
ใช่นอนอันนั้นนอนไม่หลับอันนั้นแย่มากค่ะแต่ว่าพอผ่านตรงนั้นมาได้แล้วก็ดีขึ้นก็ปรับตัวได้
อืม ข้างหน้ามันต้องดีขึ้นแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าไฟหน้าจะมีโอกาสเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหม
<coughs> เร็วๆนี้อาจจะยังค่ะ ถ้าดูจาก schedule งานกับหน้าพี่ผู้จัดการแล้วก็ <laughs>
<laughs>
อาจจะยังค่ะ เพราะว่า ตอนนี้มีหลายโปรเจกต์กำลังรอ
อืม อืม
ต่อจากนี้อีกเยอะมากๆเลยก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืมแล้ว
อยากจะขอบคุณใครบ้างครับกับการที่เราได้ขึ้นชกไฟนี้ครับ
โอ้ขอบคุณไฟเหตุค่ะ
ครับ
ที่ให้หนูแบบมามันแบบ ขอบคุณเสี่ยบรรจงมากๆนะคะที่ให้โอกาสนี้ได้แบบ ได้มาทำทั้งที่มันหนูอาจจะทำให้เสื่อมเสียก็ได้อะแต่ว่าก็ยอมเสี่ยงให้หนูได้ทำในสิ่งที่หนูอยากทำแล้วก็ขอบคุณค่ายยับค่ะที่เขาก็ให้หนูทำอะไรไปเรื่อยของหนูอย่างนั้น
<laughs>
ซึ่งก็ดีใจมากๆที่ได้ทำทุกอย่างที่อยากทำเลยแต่แบบ วันนี้แม้จะเป็นมิลลี่จะเป็นนวยหรืออำนวยจิตหรือเป็นมินนี่หรือเป็นอะไรแต่ว่าวันนี้หนูก็ได้ทำเต็มที่ในทุกๆอย่างที่หนูอยากทำก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณ แฟนคลับหนูนะคะที่แบบว่าไม่ว่าหนูจะอยู่ในหัวโขนแบบไหนก็ยัง
อืม
เลือกที่จะมาแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็คอยให้กำลังใจหนูไม่ว่าหนูจะผลิตผลงานอะไรต่อไปก็ตามค่ะ
อืม
ขอบคุณครอบครัวหนูด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอสองคนจะมีพี่แตมกับแลมโบเล็กที่เป็น
ค่ะ
supporter เราอยู่ตลอดเนาะมาสัมภาษณ์ด้วยกันหน่อยแตมกับโบเข้าไปเลย
Sit down please. Thank you teacher.
ครับพี่